สวัสดีครับ ช่อง Logo Mine ครับ วันนี้ผมจะมาท่องบทสักวา พร้อมไหมครับ ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มได้ สักวา หวานอื่นมีหมื่นแสน ไม่เหมือนแม้พจมานที่หวานหอม กลิ่นประทีปเปรียบเปรยดวงพยอม อาจจะน้อมจิตด้วยลมเลิม แม้ล้อมรามหยามหยาบไม่ปลาบปลื้ม ดังดูเดิม บอระเพ็ดต้องเผ็ดขม ผู้ดีไพร่ไม่ประกอบชอบอารมณ์ ใครฟังลมเหมือนน่าละอาเอย นี่นะครับ บทสักวาก็จบกันไปแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ช่อง Logo Mine ด้วยนะครับ บ๊ายบาย